พี่น้องชาวร้อยเอ็ดผู้ใดท่านได้มาร้านนี้เชยบักอย่างคักเลยได้อค่ะ ทังทังชาบูช่างขีดสาขาแรกในภาคอีสานเขามาเปิดอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเฮาค่ะต้นตำรับเขาอยู่ภาคใต้เลยได้อพี่น้องไปเบิ่งกันว่ามีหยังกินจ้า
ไผสายหม่าล่าสายชาบูห้ามพลาดเลยค่ะ เป็นชาบูสั่งขีดขีดละ 31 บาท เลือกตักวัตถุดิบได้ตามใจชอบ คิดราคาตามน้ำหนักบ่ว่าสิเป็นเนื้อสัตว์ ลูกชิ้น ผัก หรืออาหารทะเลก็มีค่ะ ทางร้านเขามีน้ำซุปให้เลือกหลากหลายแบบ ทั้งแบบต้ม แบบผัดแห้ง เพื่อตอบโจทย์ให้ลูกค้าค่ะ โดยเฉพาะซุปหม่าล่าน้ำข้นถูกใจคนกินเผ็ดอีหลีค่ะพี่น้อง ส่วนไผบ่กินเผ็ดก็แนะนำเป็นซุปชาบูน้ำดำหรือว่าซุปทงคัตสึก็ได้ค่ะ และที่เด็ดเด้อค่ะมาแล้วห้ามพลาดคือเกี๊ยวทังทังเกี๊ยวหมูใส่แน่นๆ ราดด้วยซอสหม่าล่าสูตรลับของทังทังความฟินจัดเต็มร้อยเลยค่ะ พร้อมเปิดโตวัตถุดิบใหม่รวมรามยอนเกาหลีหลายสูตรถูกใจน้องๆหนูๆแน่นอน เมนูไฮไลท์อย่างเช่น รามยอนเกาหลี จับคู่กับไข่กุ้งชีสไส้กรอกออนเซ็นและก็สาหร่าย การันตีความหลากหลายของเมนูจัดเต็มกว่า 80 รายการ บรรยากาศร้านน่านั่งสะอาด แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ที่จอดรถก็หลาย และตอนนี้ลูกค้าใหม่สมัครสมาชิก รับทันที5คะแนน สามารถใส่แลกน้ำทังทังเฟรชได้ฟรี1แก้ว พิกัดร้านอยู่ถนนสันติสุขเส้นหลังอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดก่อนถึงร้อยเอ็ดภาษาเด้อค่ะเด้อ
สายรามยอนเกาหลี สายชาบูห้ามพลาดเด้อค่ะร้านทังทังชาบูช่างขีดสาขาร้อยเอ็ดอย่าลืมแวะมาเด้อค่ะเด้อ